มาด้าเร็วแรงสุดประหยัดนะคะ กับเครื่อง Skyactiv D คันนี้นะ ไอจะมาแนะนำเนาะคันนี้เป็นปี สิบเจ็ด นะคะ มาในราคาสุดคุ้มค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่กำลังหา Mazda สอง ดีเซลอยู่นะคะ ขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ สีสวยสีเดิมทั้งคันนะ คันนี้เรียกได้ว่าได้ไปนะคะ สุดคุ้มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพราคารวมถึง เอ่อเลขไมล์เนาะอันนี้ได้ไปนะคะ เรียกได้ว่าลูกค้าใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างดีกว่า อันนี้ดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวเลยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าตัดกับโครเมียมเนาะเป็นสีเดียวกันกับสีตัวรถเลยนะ แต่ว่าตรงนี้เขาเล่น Kevlar มาด้วยนะ สังเกตดีๆนะเขาเรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดหรือว่าออกแบบมาค่อนข้างที่จะสวยหรูเลยนะอ่ะเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่า บอกเลยคันนี้ก็มีชุดแต่งมาด้วยนะคะ ติดสเกิร์ตมาแล้วเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็ยางขอบ สิบห้า นะคะ ล้อแม็กเดิมจากศูนย์ของ Mazda เลยนะคะ เรียกได้ว่าใช้งานกันยาวๆเลยนะ คันนี้ได้ไปนะคะ สวยประหยัดแล้วราคาไม่แพงด้วยนะ ใครที่หาดีเซลอยู่นะคะ มีเข้ามาแล้วนะคะ สีดำหล่อๆสปอร์ตแบบนี้เลยเนาะอ่ะเรามาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แล้วนะคะ มีกันสาดเดิมๆจากศูนย์นะคะ ขอบยางเขานี่เรียกได้ว่าไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ในส่วนของตัวจับสีเดียวกันกับสีตัวรถ อันนี้ก็มี keyless มาให้ด้วยนะคะ ดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ เขาดีไซน์มาค่อนข้างที่จะสวยหรูเลยนะ เราได้เป็นสีดำสปอร์ตแบบนี้ด้วยนะคะ แต่งสเกิร์ตมีชุดแต่งมาแล้วรอบคันเนาะ อันนี้ก็มีเซ็นเซอร์มา สอง จุดนะคะ ตัวเปิดของเขานะคะ เปิดที่รีโมทก็ได้นะ หรือว่าจะเปิดที่ตัวรถก็ได้เหมือนกันนะคะ ด้านหลังเขาถึงจะเป็นรถเก๋งนะไอ้บอกเลยว่ากว้างมากๆนะ ที่สำคัญ Mazda เขาให้ตัวเป็นถาดพลาสติกแบบนี้มาด้วยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวไอพาไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าตัว XD High Connect จะเป็นประมาณไหน ออปชันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ด้านในนะคะ เรียกได้ว่าเรียบร้อยเลยนะคันนี้นะคะ ก็ดูมาตั้งแต่คอนโซลด้านหน้านะคะ อันนี้เขาก็เป็นเรียกได้ว่าดีไซน์มาให้มันออกแบบให้ทันสมัยให้มันหรูหรามากยิ่งขึ้นเนาะอันนี้ก็เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงนะคะ ให้มันดูมีกิมมิกเนาะแอร์เย็นเพลงเพราะอันนี้พูดตลอดนะ พวงมาลัย multifunction นะคะ พวงมาลัยสามก้าน จอเขา touch screen ได้นะ แล้วก็จะมีจอย controller อยู่ตรงนี้เนาะเป็นเกียร์ออโต้ทุกอย่างเรียบร้อยดีแหละอ่ะอันนี้ก็ให้ดูรวมๆนะคะ ในส่วนของภายนอกภายในเนาะอันนี้ก็ได้มาเป็นเบาะหนังนะคะ คาดด้ายแดง เจ้าของเดิมดูแลมาอย่างดีเบาะยังไม่ช้ำเลยนะคะ ถึงจะเป็นรถปี สิบเจ็ด เนาะเรียกได้ว่าลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ย้ำอีกทีนึงค่ะ คันนี้ Mazda สอง เครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เครื่องดีเซลคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนไฟแนนซ์เฉลี่ยอยู่ประมาณ หกพัน บวกลบไม่เกินนี้แน่นอนนะคะ ไฟแนนซ์จัดได้ง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ และที่สำคัญโปรโมชั่นของกฤษดานะคะ มีแต่โปรเด็ดๆทั้งนั้นเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่ากว้างแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อ่ะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะ โอ้โห รถเก๋งที่เรียกได้ว่านั่งสบายแน่นอนนะ คันนี้ก็เดินทางไกลเนี่ยเรียกได้ว่าตอบโจทย์เลยนะคะ อ่ะ ส่วนคันนี้นะคะ ลูกค้าเก่าเนาะเขาก็นี่ ติดพรมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่พื้นนะเป็นพรมดำด้ายแดงเหมือนกันเข้ากับตัวรถเลยนะคะ ใครที่กำลังหาอยู่นะคะ สปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะคะ ทั้งภายนอกทั้งภายในเนาะก็แนะนำเป็น Mazda สอง คันนี้ค่ะ ก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินนะคะ เอกสารนะคะ ง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ แค่ลูกค้าทำจริงนะ ของเราผลอนุมัติเนาะเอกสารครบนะคะ สามสิบ นาทีรู้ผลได้เลยนะคะ อนุมัติได้เลยแล้วที่สำคัญนะคะ รับประกันของเต็นท์นะ เรามีรับประกันให้นานสูงสุดถึง หนึ่ง ปีเลยนะคะ มีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยออกรถมือสองแล้วกลัวว่าเราจะทิ้งหรือเปล่านะคะ กฤษดาไม่ทิ้งแน่นอนเนาะใครที่สนใจรถมือสองนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ค่ะ ก็ฝากติดตามโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ด้วยนะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย